สวัสดีครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าการที่เราจะเป็นผู้นำเราควรมีอะไรบ้าง เช่น เงิน ความรู้เรือดำน้ำหรือหน้าตา วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อ 10 สิ่งที่ผู้นำควรจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย 1. ความมุ่งมั่นในการทำงาน ผู้นำจะต้องมีความมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมาย เพื่อขับเคลื่อนทีมให้กระตือรือร้นไปพร้อมๆกัน 2. การสื่อสาร
ทำไม ทำไม
ผู้นำต้องเป็นผู้สื่อสารที่ดีตรงประเด็น แม่นยำและชัดเจน 3. การมอบหมายงาน โดยผู้นำมอบหมายงานให้ทีม โดยให้ลูกทีมรู้สึกว่าเขามีความสำคัญในงาน 4. การเป็นผู้ฟังที่ดี ผู้นำจะต้องเป็นผู้ฟังเพื่อที่จะได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในประเด็นต่างๆ เพื่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว 5. การมีระเบียบ ผู้นำมีระเบียบจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนไม่วุ่นวาย และยังช่วยให้ทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ 6. การมีส่วนร่วมกับทีม การทำงานนั้นเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การสั่งหรือควบคุมเท่านั้น แต่ต้องมีส่วนร่วมโดยเฉพาะตอนที่ทีมมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือ 7. ความรับผิดชอบ ในการทำงานนั้นผู้นำและลูกทีมต้องมีความรับผิดชอบต่องานที่ตัวเองได้รับมอบหมาย ถึงแม้จะแบ่งงานแล้ว แต่ผู้นำก็ต้องรับผิดชอบงานตลอดเวลา 8. การตรงไปตรงมา ผู้นำจะต้องมีความตรงไปตรงมา ไม่เสแสร้งคิดอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้น เพื่อที่จะให้รู้ถึงจุดอ่อน เพื่อช่วยแก้ปัญหาอย่างชัดเจนและไม่สับสน และเราควรพูดอย่างรักษาน้ำใจไม่รุนแรงเกินไป 9. การรู้จักลูกทีม ในการทำงานร่วมกันนั้น ผู้ที่เป็นผู้นำจะต้องรู้จักลูกทีมไม่มากก็น้อย รวมถึงการรู้ถึงจุดเด่นและจุดด้อยของลูกทีม รวมถึงต้องเข้าใจและผลักดันลูกทีมอย่างเหมาะสม และสุดท้ายนี้นะครับ 10. การเป็นผู้ตามที่ดี ในการเป็นผู้นำนั้นเราต้องรู้จักการเป็นผู้ตามที่ดีด้วย โดยเราต้องให้โอกาสลูกทีมของเราได้ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ อย่างเปิดกว้าง โดยการรับฟังความคิดเห็นและนำมาคิดและวิเคราะห์ถึงเหตุผลต่างๆ โดยในการทำงานจริงๆนั้น เราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ เราจึงต้องเปิดรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานหรือลูกทีมของเราด้วย เพื่อที่จะได้งานที่มีคุณภาพมากที่สุด จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เป็นคุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคุณสมบัติตามที่กล่าวมา แล้วก็เพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าเพื่อนๆสามารถเป็นผู้นำที่ดีได้แน่นอน สุดท้ายนี้ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใด ผมต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครั้งหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ